ครับวันนี้ก็วัน พุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาอัปเดตราคาบิตคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub กันนะครับผม ครับ นี่ก็เป็น time frame อ่า สิบห้า นาทีครับ บี ที ซี อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าสี่ครับ อันนี้ก็มีแรงเทขายบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่า โดยรวมแล้วราคาก็ยังเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่นะครับผม ครับเป็น time frame หนึ่งวันครับ ครับธรรมดา การขึ้นแล้วก็ยัง มีการเทขายทำกำไรนะครับ บ้างนิดหน่อยครับผม ครับเราไป ดูเหรียญอื่นใน กระดานเทรด Bitkub ต่อนะครับผม Ethereum หกหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ Bitkub ห้าสิบจุดสี่ เอ็กซ์ อาร์ พี สิบเจ็ด บี ซี เอช แปดพันสองร้อยสี่สิบ ยู เอส ดี ที สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้า บี เอ็น บี แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหก เอ็กซ์ แอล เอ็ม สามจุดหก เอ ดี เอ เก้าจุดแปดห้า แวน หกจุดห้า โอ เอ็ม จี ยี่สิบสองจุดสี่เจ็ด ซิล ศูนย์จุดเจ็ด เอส เอ็น ที ศูนย์จุดแปดสอง ซี บี ซี เก้าจุด เก้าสอง แอล ไอ เอ็น เจ สองร้อยสิบสี่จุดสี่สี่ ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสาม แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดสามสาม เค เอ็น ซี สิบเก้าจุดสามห้า เอ บี ที สองจุดเก้าหก มานา สิบสามจุดสองเจ็ด ซี ที เอ็กซ์ ซี ห้าจุดสองสาม ซิก ศูนย์จุดแปด เจฟิน หกจุดสามเจ็ด พาว ห้าจุดศูนย์ห้า ด็อกคอย สองจุดสอง ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดหก ดี เอ ไอ สามสิบสี่จุดแปด ยู เอส ดี ซี สามสิบห้าจุดสองสี่ บี ยู เอส ดี สามสิบห้าจุดสองห้า บี เอ ที หกจุดเจ็ดห้า เอ็ม เค อาร์ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า อี เอ็น เจ สิบจุดหนึ่งสอง บี เอ เอ็น ดี สี่สิบสามจุดสี่ ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปดจุดสองห้า เค เอส เอ็ม แปด แปดร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าแปด ดี โอ ที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง เอ็น อี เอ อาร์ ห้าสิบจุดหกเก้า เอส ซี อาร์ ที สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด จี แอล เอ็ม หกจุดสี่สาม วาย เอฟ ไอ สองแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ยู เอ็น ไอ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหกเจ็ด เอ เอ วี อี สองพันสองร้อยยี่สิบจุดเจ็ดสอง เอ แอล พี เอช เอ สามจุดเก้าหนึ่ง โอ ซี อี เอ เอ็น สิบเอ็ดจุดหกสี่ เอส เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสิบสามจุดห้าแปด เอส เอ เอ็น ดี สิบสี่จุดเจ็ดแปด บี เอ แอล หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดสาม ซี อาร์ วี ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า จี อาร์ ที สามจุดเจ็ดหก มาทิก ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เอ เอ็กซ์ เอส เอ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสาม ซูชิ ยี่สิบสามจุดห้าแปด ไอ แอล วี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์สี่ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ดี วาย ดี เอ็กซ์ หกสิบแปด อี เอ็น เอส สามร้อยสิบสามจุดเจ็ดหก กาล่า ศูนย์จุดแปดแปด จี ที หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสามสอง แอล วาย เอ็กซ์ อี สามร้อยสี่สิบสอง ซี เอช แซด สองจุดหกเก้า จี เอฟ สองจุดหนึ่งหก โซ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสี่ เอ วี เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดแปดห้า เอฟ ที เอ็ม สิบจุดแปดหนึ่ง ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง เอ พี อี เจ็ดสิบเก้าจุดหกเจ็ด เอช บี เอ อาร์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แอล อาร์ ซี แปดจุดศูนย์หนึ่ง เอ แอล จี โอ สี่จุดสามสาม ซี อี แอล โอ สิบห้าจุดแปดห้า เอ็กซ์ ที แซด ยี่สิบแปดจุดศูนย์สอง จี เอ แอล สี่สิบสี่จุดเจ็ดหก โอ พี สี่สิบห้าจุดศูนย์สาม อะตอม สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม แอล ดี โอ หกสิบเจ็ดจุดสองเก้า เอส ที จี ยี่สิบจุดแปด เอ เอ็กซ์ แอล สิบสี่จุดสี่เก้า เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู สิบเก้าจุดห้า เอฟ เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอช เอฟ ที สิบสามจุดสี่ เอ อาร์ บี สี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด แอล คิว ที วาย สามสิบสองจุดหนึ่งสาม พี อี อาร์ พี สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ไอ ดี สิบจุดสี่หก เจ โอ อี สิบสามจุดเก้าสี่ บี แอล ยู อาร์ สิบสองจุดเก้าสี่ เก้าสาม ครับ นี้ราคาเหรียญ บิตคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub ก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูข่าวสารในสยามบล็อกเชนบ้างนิดหน่อยครับผม ย้อนรอยแบล็คร็อกผู้เคลือบแคลงในบิตคอยน์ สู่ผู้สมัครยื่นขอเปิดตัว บิตคอยน์สปอต อี ที เอฟ อาร์ ไอ โอ ที จ่อเพิ่มเครื่องขุดบิทคอยน์จำนวน สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ เครื่องก่อนการฮัลฟวิ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ไบแนนซ์เผยได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าแค่ สิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่จะถูกตัดขาดออกจากระบบธนาคาร เอฟ ที เอ็กซ์ เผยกู้คืนสินทรัพย์ได้แล้ว เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ แต่ยังมีหนี้เหลืออีก สองพัน ล้านดอลลาร์ บิทคอยน์ที่ราคา สามหมื่น ดอลลาร์จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของช่วงบูลรันได้หรือไม่